ทุกคนใบอนุโมทนาบัตรที่เราเคยได้ เวลาบริจาคให้วัด มูลนิธิหรือว่าองค์กรต่างๆ ต่อไปนี้เลิกใช้แล้วนะ ตั้งแต่วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป การจะเอาบริจาคมาลดหย่อนภาษี ต้องผ่านระบบ e-Donation เท่านั้น เหตุผลคือกรมสรรพากรเนี่ยอยากจะให้ทุกอย่างง่ายขึ้น โปร่งใสขึ้น และเร็วขึ้น ไม่ต้องเก็บใบเสร็จเก่าๆให้รกบ้าน ระบบเนี่ยส่งข้อมูลเข้าฐานภาษีอัตโนมัติ แล้วก็รอคืนภาษีได้เร็วขึ้นด้วยนะ ไม่ใช่แค่การบริจาคให้วัดเท่านั้นนะ แต่มาตรการใหม่นี้ครอบคลุมทุกการบริจาคที่นำไปลดหย่อนภาษีได้ เช่น วัดวาอาราม มูลนิธิ สมาคมกองทุน แล้วก็องค์กรสาธารณกุศลต่างๆ ใครอยากจะได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี ต้องใช้ e-Donation เท่านั้น วัดที่อยากจะรับบริจาคเพื่อลดหย่อนภาษีได้ ต้องรีบทำเรื่องกับกรมสรรพากรด้วยนะ ขั้นตอนก็คือตรวจสอบเลขประจำตัวหน่วยรับบริการในเว็บไซต์ และ สอง ลงทะเบียนผู้ใช้งาน โดยให้เจ้าอาวาสหรือว่าตัวแทนเนี่ยไปยื่นเอกสารที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่ แถมสรรพากรเนี่ยยังจับมือกับธนาคารด้วยนะ ให้วัดเนี่ยสามารถจะใช้ คิว อาร์ Code หรือว่า Barcode รับบริจาคได้เลย สรุปง่ายๆก็คือ ต่อไปนี้ถ้าใครไปทำบุญแล้วบอกว่า ขอใบอนุโมทนาบัตรด้วยนะ พระอาจจะหันมาตอบเลยว่า ไม่มีแล้วนะ ใช้แอปแทนแล้ว ประโยชน์ที่ได้เนี่ยมันก็ได้ความโปร่งใสตรวจสอบได้ ผู้บริจาคก็ไม่ต้องปวดหัวกับกระดาษ ได้ลดหย่อนภาษีแบบอัตโนมัติ วัดมูลนิธิองค์กรเนี่ยก็ไม่ต้องเสียเวลาทำเอกสารด้วย มาตรการนี้จะเริ่ม แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะฉะนั้นทั้งผู้บริจาคและวัดและมูลนิธิก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ใครชอบทำบุญเพื่อเอาไปลดหย่อนภาษี ก็บริจาคผ่าน e-Donation ได้เลย ง่ายเร็ว ปลอดภัย และก็โปร่งใสด้วย แล้วเพื่อนๆคิดยังไงล่ะกับการเลิกใช้ใบอนุโมทนาบัตร เห็นด้วยหรือว่าเสียดายของเก่าบอกได้